สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Friday Top List
เพลงฮิตปาร์ตี้ค่ะ
เย้ วันศุกร์มีนัดกับเราสองคนเหมือนเคยนะคะเหมือนเคยหนีไปไหนไม่ได้นะคะก็จะต้องเจอเราสองคนอยู่นี่แหละค่ะ
ใช่ ท้ายปีกันละ น้องจ๊ะโอ๋
นี่วันนี้ก็เลยแต่งตัวเป็นธีมหนาวเพราะว่าตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่ของเราก็คือหนาว
หนาวใช่ไหม แต่กลางวี่กลางวันก็คือแดดได้อยู่
ใช่ ถ้าเป็นภาษาเมืองเขาว่าปิแตกอยู่เนอะ
ถ้าอยู่กับเราเนี่ยก็ร้อนตลอดเพราะเราเป็นคนฮอต
และยิ่งมาเจอกันวันศุกร์มันต้องแบบร้อนอยู่แล้วมันต้องมีการขยับตัวกันอยู่แล้วประจำคืนวันศุกร์จ้า
จ้ะ เออ ใช่นะคะ มาเริ่มต้นด้วยเพลงนี้ดีกว่าน้องจ๊ะโอ๋เพลงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่แบบ มีเดียม มีเดียมมีเดียมแล้วเป็นเพลงศิลปินหน้าใหม่นะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องจ๊ะโอ๋ได้เห็นน้องหรือยังชื่อน้อง MONICA นะคะ ชื่อเพลงซิงเกิลที่ปล่อยออกมาจาก White Music ก็คือเพลงอยากจะรู้หรือ Wonder นะคะ คือ character น้องอ่ะชัดมากมาถึงผมเหลืองเลยจ้ะ <laughs> หัวสีเหลือง <laughs> เหลืองสุดอะไรสุดเหลืองทั้งหัว
เลิศ เลิศ
<laughs> แล้วคือการแต่งตัวเนี่ยมีความเป็นแบบว่า iconic เป็นสไตล์แบบว่าเด็กผู้หญิงเท่ๆ เล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เพลงเนี่ยที่สื่อออกมาคือเนื้อหาเนี่ยฟังง่ายนะคะ น่าจะถูกใจวัยรุ่นไทย แถมยังมีภาษาอังกฤษปนแทรกเข้ามาเหมือนเขาเปรยๆให้น้องเนี่ยอินเตอร์ได้ และ MV คือแบบมีความกวนๆพร้อมกับความแฟชั่นที่แบบว่าดูจัดๆนะคะ ของน้อง MONICA ฝากไว้กับอยากจะรู้นะจ๊ะ ลองไปหาฟังกันนะคะ
มากันฝั่ง TikTok กันบ้างนะคะวันนี้จะมาพูดถึงน่าจะเป็นแบบหนึ่งเพลงฮิตเลยแหละน่าจะเห็นกันตามฟีดเยอะมากๆนะคะกับ
อ่ะ
Hey Mama นะคะจาก David Guetta นั่นเองนะคะที่มา
โอ้ อืม
featuring กับ Nicki Minaj ซึ่งเพลงนี้จริงๆมันออกมานานมาก
ค่ะ
แล้วมันก็ดังแบบถ้าได้ยินเพลงนี้ก็คือแบบโยกได้ตลอดเลยแต่ว่ามันมีรายการ
จ้ะ อ่า
Survival เกาหลีนะคะ
ค่ะ
Street Woman Fighter เขาได้มีการเหมือนแบบว่ามาแข่งเต้นของแดนเซอร์อะไรแบบนี้แล้วก็เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงไวรัลที่ดังมาจากแคมเปญของ
อืม
Survival นั้นก็กลับมาฮิต
จ้ะ
TikTok เพราะว่าเขามีน้องโนเจนะคะ
เออ
ที่เป็นแดนเซอร์ที่แบบน่ารักมากหน้าตาดีมาก choreograph ท่าแล้วก็เป็นว่าเต้นกันทั้งแบบ TikTok ทั่วโลก
เออเจ้าโอเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
อย่างนี้เต้นอย่างนี้ได้ตื้อตื้อตีตื้อประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
มันประมาณนี้แต่มันก็ยากอยู่นะเพราะว่าเขาก็คือเป็นขั้นแบบ
เออเออ
advance อะทุกคนแต่ว่าเต้นตามกันใน
เนาะ
TikTok เยอะลองไปเต้นตามกันได้มั่นใจเลยนะว่าถ้าแบบว่าคืนวันศุกร์ทุกอย่างกลับมาปกติแล้วแบบว่าสถานที่บันเทิงเปิดนะกระเทยทั่วประเทศไทยจะต้อง
เออ
Hey Mama มา
เต้นเพลงนี้
Hey Mama มาได้ทุกคนการันตีค่ะ
ใช่ เออ อ่ะโอเคกับสองเพลงฮิตของเรานะคะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ JOOX ค่ะตอนนี้สามารถฟังเราได้แล้วนะคะก็กดเลือก Radio แล้วก็หา 98.75 เมกะเฮิรตซ์ดนตรีสีสันมาเมาส์มอยทักทายนะคะ แชทกันผ่านจูกันได้ด้วยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงโซเชียลมีเดียต่างๆของดนตรีสีสันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านี่เป็นสัปดาห์แบบ Christmas Eve นะน้องจ๊ะโอ๋
ต้องมาติดตามว่าเราสองคนจะเป็นกวางหรือจะเป็นซานตาคลอสนะคะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Yes, I be your woman. Yes, I be your baby. Yes, I be whatever that you tell me when you're ready.